ค่ะ คู่เกื้อหนุนพิเศษคู่ต่อไปค่ะ นะ ที่จะ พูดก็ อะไรนะ ชวดฉลูนะ หนู วัว มาเลย คู่เกื้อหนุนพิเศษ คู่นี้ นะลองสังเกตดูค่ะ ถ้าบ้านใครมีคู่เกื้อหนุนพิเศษไอ้ที่เลิกไปแล้วก็ไม่ต้องไปคิดนะคะไอ้ที่ยังอยู่เนี่ยลองดูสิ ตั้งแต่ท้องตั้งแต่มีกันมาก็ดีกันนะ สำหรับ แม่ก็มีเงินเลี้ยงลูกได้ละอ้าว นะ ไม่พาลูกอดตาย เพราะว่า มันเกื้อหนุนพิเศษมันทำให้มีช่องทางไปกันได้นะ มีช่องทางมีแสงสว่างให้ทำมาหากินกันให้ดี ให้ มีความเจริญ คู่เกื้อหนุนพิเศษต้องทำดวงใส่หมอนใส่เมาะนอนสมัยโบราณเขาเรียกใส่เมาะนะ ถ้าคู่ทำลายล้างก็มีวิธีอีกแหละ บังเอิญท้องไม่ได้ตั้งใจ มีคู่พิฆาตกันออกมา โอ้โหลูกเกเรชะมัดเลยนะ เพราะฉะนั้นพอเกิดมาเรารู้แล้วมีลูกคู่เกเรแล้วเราแก้ไขเลย แก้ไขเลยนะ วิธีการมีเยอะมารู้ตอนโตก็มีวิธีการนะ เรียนมาเนี่ยเรียนมาจากวัดอะไรสุทธาวาสตรงวงเวียนใหญ่อาจารย์ที่สอนเสียชีวิตไปแล้วพอสอนเราเสร็จท่านก็เสียชีวิตเลยนะเขาเรียกว่า วิธีการแก้ไข ดวงพิฆาตอย่างแรงนะ แก้ไขอุ้ยเรียนมาตั้งหลายวิชา มานี่คู่เกื้อหนุนพิเศษนะถ้าคู่ไหนมีทำดวงสลับใต้หมอนนอนนะจ๊ะ ค่ะลองดูสิไม่เสียอะไรล่ะเงินก็ไม่ได้เอาเนี่ย อุตส่าห์มานั่งบอกด้วยนะ ถ้าเจอชวดฉลูลองดูนะ แต่ไม่ใช่ว่า ชวดฉลูจะไม่มีปัญหากันนะมี นะบุญหมด นะหมดบุญ ก็เลิกลากันไปไม่ได้ทำดวงไว้ตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็ไม่ได้หมั่นทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะ คุณอยากรวยอยากอะไรคุณก็ต้องหมั่น ทำนะ คู่เกื้อหนุนพิเศษก็มีสิทธิ์เลิกกันได้ไม่ใช่คู่เกื้อหนุนพิเศษก็เป็นคู่กันได้แต่ว่า เป็นพันธมิตรกันก็ยิ่งดีนะคะไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกันก็ หาบุญวาสนามาเจอกัน คู่กันได้ค่ะไม่ใช่ว่ามาบอกแล้วจะต้องหาคู่แบบนี้ไม่ใช่นะคะแค่บอกให้ทราบว่าถ้ามีให้ทำดวงสลับหมอนนอนโชคดีสวัสดีค่ะ